สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะครับ ก็ยังคงอยู่แบบนี้ นะยังไม่หนีไปไหนนะครับ มีหลายๆคนบอกว่าอยากเห็นหน้านะครับ เห็นหน้าไปทำไมหน้าไม่หน้าดำนะครับทำงานอยู่กลางแดด วันนี้จะเอาเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง หญ้านะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าหญ้าถั่วนะครับ ม้าชอบกินนะ อันนี้ก็คือม้าแข่งกินเลยนะครับ ม้าแข่งเนี่ยเป็นม้าที่กินเรื่องค่อนข้างที่จะจุกจิกนะครับ จุกจิกจุกจี้กวนใจนะครับ กินเนี่ยเวลากินก็จะเลือกนะครับ กินไม่เยอะนะครับ แล้วเคยหลอกผมไปตัดหญ้าลูซี่นะครับ ก็เด็ดมาแค่กำมือนึงนะครับ พอเด็ดมาให้กำมือนึงไอ้ขวัญมันก็กินนะครับ พอไปตัดมารถเข็นนึงมันไม่กินนะครับ <laughs> เพราะว่าหญ้าลูซี่เนี่ยมันมีกรดนะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับทำยังไงนะครับ บางท่านอาจจะลืมกันไปแล้วนะครับ ก็เวลาอยากรู้ว่าหญ้าลูซี่หญ้าชนิดไหนมันมีกรดเนี่ยทำไงนะครับ เด็ดใบเด็ดใบของหญ้าชนิดนั้นมานะครับ แล้วก็เอามา ขยี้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 แล้วดมดู ถ้าดมปุ๊บเนี่ยไอใบนี้เหม็นเขียว <laughs> มันสาบๆนะครับอ่าถ้าเป็นมันกรดเนี่ยมันจะบอกเลยว่าหญ้าแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน ส่วนแพงโกล่าเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นนะครับอ่าโอ้โหเหม็นสาบอยู่นะครับหญ้าเมื่อกี้ <laughs> ติดมือโคตรดีเลย แล้วก็ทีนี้เนี่ย เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อนี้ แต่วันนี้จะมาเปรียบเทียบนะครับ ให้ดูระหว่างผลผลิตนะครับ ผลตอบแทนกับสิ่งที่ม้าชอบกินนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คนถามว่าม้ากินอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ในในไร่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นแหล่งสัพเพเหระของหญ้าที่ม้ากินได้แล้วแหละนะครับ ก็จะเอามาให้ดูก็คือ เรามาเริ่มกันที่เจ้าหญ้านี่เลยดีกว่านะครับ มันจะเป็น นี่นะครับ บางคนเรียกว่า หญ้าถั่วนะครับ ใบหญ้าถั่ว ต้นหญ้าถั่วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ที่แน่ๆเนี่ย ใบมันออกมันๆนะครับ ออกมันออกเขียวนะครับดูนะครับ อ่าหญ้าตัวนี้เนี่ย ม้ากินไอ้ขวัญชอบมากเลยนะม้าแข่งชอบมากนะครับ ก็คือ ถ้ามันกินก็ไม่มีผลแล้วล่ะเพราะว่าทำไมถึงพูดถึงม้าแข่งว่าม้าแข่งกินแล้วม้าชนิดอื่นกินได้ไม่ค่อยเป็นไรก็คือม้าแข่งมันเป็นม้าใหญ่นะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นมามันจะเกิดเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเล็บนะครับ เรื่องของเล็บถ้ากินอาหารที่ไม่ดีอย่างรำฟางข้าวเนี่ยเล็บจะผุจะพังได้ไวนะครับ แล้วก็ มีผลกับปฏิกิริยาของร่างกายไวมากนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าม้าแข่งกินได้ม้าอื่นไม่มีผลเสียแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้ธรรมชาติเป็นตัวชี้วัดนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะครับ กดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆและฝากนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ พวกนี้นะครับก็ต้นไม่ได้เล็กอยู่แค่นี้นะ ต้นมันจะสูงมากนะครับ สูงเท่าอกเลยนะครับ แต่ใบมันจะเป็นลักษณะนี้เขียวๆมันๆนะครับ โปรตีนน่าจะสูงนะครับ เพราะว่าม้าชอบกินมากนะครับ ม้าวัวเนี่ยจะชอบมากนะครับ แล้วก็มีอีกตัวนึงนะครับ นี่หญ้าตัวนี้นะครับแฝดแพงโกล่านะครับ มันจะสานแบบนี้นะครับ อ่า มันจะสานสานสานแบบนี้นะครับ นี่มันจะออกไหลเหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นหญ้าเส้นเล็กเวลามันตั้งต้น อันนี้ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะ เดี๋ยวเราดูอีกทีก็ได้ แต่วันนี้เราอยากจะมาเจาะนี่ครับ เรื่องเจ้าหญ้าใบถั่วนี่นะครับ เห็นไหมใบสวยไหม เออสวยนะแล้วก็เยอะด้วยนะครับตอนนี้ผมกำลังเร่งทำลายอยู่เพราะว่า มันจะปิดหน้าดินนะครับดูนะครับเนี่ย มันมันจะปิดหน้าดินนะครับพอปิดหน้าดินเนี่ยเราจะไม่ได้แพงโกล่าที่มีคุณภาพนะครับต้องการแพงโกล่าอย่างเดียวผมอะผมต้องการแพงโกล่าแล้วดูนะครับเวลามันสูงขึ้นใบมันหนาขึ้นเนี่ยเห็นไหมเจ้าหญ้าถั่วนะครับ นี่เห็นไหม นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ยอันนี้หญ้าถั่วเนี่ย เดี๋ยวต้องถล่มก่อนแต่สวยมากเลยให้ม้านะครับผมก็ไม่กล้าเดินลัดไป <laughs> เดี๋ยวหาเหลี่ยมดีๆก่อนนะเพิ่งเพิ่งถล่มแตนไปหนึ่งรังนะครับแล้วก็เยอะด้วยนะครับ ก็เลยเสียวๆหลอนๆอยู่แต่ เหมือนที่บอกไปแตนเนี่ยมันจะชอบอยู่ต้นหญ้าแบบนี้นะครับต้นหญ้าแข็งๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะถล่มตอนถล่มก็ต้องระวังกันหน่อย เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับมันจะอยู่นะครับต้นแข็งๆมาเราไปดูตรงนู้นดีกว่า ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังให้ดีนะครับในการที่จะตัดหญ้าให้ม้าให้วัวให้ควายใครเลี้ยงอะไรก็ระวังให้ดีแล้วกันไม่งั้นเนี่ยอาจจะแจ็คพอตได้ เมื่อกี้ก็วิ่งหนีมารอบนึงละโอ้นี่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  มันยังมันยังไม่ไปเห็นนะ นี่นะครับ นี่ ตัดหญ้าปุ๊บนะครับก็เลยเอาคาดทุบซะเลยทุบต่อเลยไม่งั้นเนี่ย มันมันจะลุมกันอยู่แล้วมันไม่ยอมหนีนะแล้วก็รังพวกนี้นะครับให้รู้ไว้อย่างหนึ่งเวลาเราทำลายมันลงนะครับขาดจากต้นไม้แล้วเนี่ยพยายามทำลายให้หมดไม่งั้นก็เอาไปให้ปลากินถ้าทิ้งไว้เนี่ยตัวมันจะออกอีกนะครับเพราะว่าตัวในตัวมันจริงๆอ่ะมันโดนหุ้มด้วยเปลือกนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะหนาเจอสารเคมีเจอยาฆ่าแมลงหรือเจอยาที่เราฉีดพ่นเข้าไปก็ไม่ตายนะครับโอ้โหฝนตกอยู่บนดอย ยังไม่ต้องมานี่นะเดี๋ยวขอโม้สักแป๊บนึงก่อนนะครับก็สำหรับตรงนี้นะเรามาดูตรงนี้ ผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะผมมีสองเรื่องนะที่จะเอาคลิปลงเนี่ยแต่ลืมไปแล้ว <laughs> ลงไปหามาแล้วคิดได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะไม่ดองคลิปแล้วในการที่ทำคลิปของผมคือจะเป็นคลิปสดนะครับด้นสดนะครับโม้กันแบบสดๆไม่มีสคริปต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาคิดคอนเซปต์อะไรได้นะครับหรือ อ่าต้องการจะสื่ออะไรเข้าไปเนี่ยมันเป็นความรู้ที่อยู่ในหัวแต่ถ้าไม่มีคนถามมันก็ไม่ไหลออกมาแล้วบางทีเราก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรทั้งที่มันมีเต็มเลยในหัวนะครับเพราะว่ามันหาจุดไม่เจอนี่นะครับมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับต้นต้นหญ้าถั่วนะครับ นี่นะครับใบมันเหมือนต้นถั่วเลยนะ อ่าอันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันกินได้นะครับกินได้กินดีแต่ความที่มันไม่ควรที่ไม่แนะนำไม่แนะนำให้ปลูกนะครับก็คือมันสู้แพงโกล่าไม่ได้แพงโกล่าไม่มีเม็ดนะครับอ่า แพงโกล่าไม่มีเม็ดถึงเวลาเนี่ยแพงโกล่าก็จะทำการนะครับ ตัดงอกตัดงอกแต่พวกนี้เนี่ย เวลาถึงเวลาปุ๊บนะอย่างช่วงนี้มันจะเริ่มออกดอกนะครับดอกมาไหนแล้วเมื่อกี้ผมตัดให้ม้าไปกินชุดหนึ่งแล้วนี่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 นะครับอันนี้มันมันมันเริ่มออกดอกแล้วเห็นไหม นี่นะครับ ดอกมันจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ นี่ อ่านี่เป็นเม็ดแล้วเห็นไหม นี่นะครับออกเม็ดแล้วเห็นไหมอ่าพอเม็ดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก่นะครับมันจะสีดำเป็นสีดำปุ๊บมันก็จะแตกแล้วมันก็จะหล่นนะทีนี้มันก็จะแพร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะจะต้องรีบตัดนะครับตัดทำลายนะตัดเตียนๆนะครับให้ม้ากินไปก่อนแล้วก็เม็ดมันยังไม่ไม่แก่มากนะไม่ดำไม่ดำเราก็ต้องชิงจังหวะลงมือตอนนี้แหละเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นไหม นะครับมันจะแทรกแล้วมันจะปิดหน้าดินพอปิดหน้าดินปุ๊บเนี่ยแพงโกล่าจะโตขึ้นไม่ได้นี่นะครับเต็มเลยนี่ครับหญ้าถั่ว ดู สิ่งเหล่านี้นะครับมันกินได้นะครับหลายๆคนถามกันมานะครับมาหญ้าอะไรกินได้บ้างมันกินได้นะครับหญ้าเส้นเล็กหญ้าใบกลมๆแบบนี้แล้วก็อีกหลายๆชนิดเนี่ยม้ากินได้แต่บางตัวนะครับเส้นเล็กจริงพอม้ากินกินแป๊บเดียวแล้วม้าไม่กินนะครับเหมือนกับหลอกให้เราไปตัดหญ้ามาให้มันนะครับอันนี้เรื่องจริงแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่ว่า มันออกใบเขียวๆนะครับสวยๆเลยแต่เวลาเป็นหญ้าสดเนี่ยเวลาบี้บี้ดูปุ๊บเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นของความเป็นกรดแต่พอมันเป็นหญ้าแห้งม้ากินดีอ่าเพราะกรดมันหายไปนะครับ ถามว่าทำไม ถึงรู้นะครับก็คือสังเกตนั่นเองก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อ่าที่ลงไป อี พี เจ็ดสิบสามเนี่ย ก็เหมือนที่บอกนะครับเวลาอยากจะแก้ม้าระแวงนะครับทำยังไงใช้ความสังเกตนะครับเข้าหาคุกคลีตีโมงกับม้าเนี่ยจนม้ามันไว้เนื้อเชื่อใจนั่นแหละจะเป็นวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดนะครับในการที่เราจะเข้าใจม้านะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องต้องรีบเก็บก่อนฝนจะเริ่มมามานี่ไหมเนี่ยไม่น่าจะมานะครับก็จะเป็นหญ้าหญ้าใบถั่วนะที่จะมาให้ดูนะครับว่ามันกินนะครับนี่ นี่ก็มีนะครับ นี่ก็มีนะครับแล้วมันจะเลื้อยไปแบบเนี้ยนะถามว่านะครับถามว่านี่นี่นี่มันจะเป็นกอนะครับลักษณะกอแบบนี้ ถามว่านะครับถามว่าถามว่าถามว่า ถามว่าถ้าผมนะครับถ้าผม มีพื้นที่อย่างเงี้ยนะพี่ไม่ได้มีอะไรหน้าแล้งไม่มีน้ำถึงไม่ได้ทำการลักน้ำได้เหมือนพี่อ่าพี่ทำการลักน้ำได้นะพี่ดึงน้ำลงมานะครับพี่ของพี่มีการลักน้ำถึงบนนี้อ่า พี่มีแปลงนาปลูกแพงโกล่าได้พี่มีสระน้ำพี่ปั๊มน้ำได้ผมไม่มีเนี่ยผมปลูกได้ไหมปลูกได้ครับถ้าที่ของคุณคุณกะว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็นเนินนะครับมันเป็นเนินมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่า มันมันยังไงอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบหาผลผลิตได้นะครับ หรือการใส่น้ำได้อย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มผลผลิตเนี่ยคุณจะเอาแค่หน้าฝนถ้าหน้าฝนแนะนำเลยนะครับแนะนำเจ้าหญ้าใบถั่วนี่นะครับเก็บเม็ดมันไว้เยอะๆแล้วไปหว่านหว่านๆนะครับพอถึงหน้าฝนคุณจะมีหญ้าใบถั่วให้ให้วัวให้ควายให้ช้างม้าแกะแพะกระต่ายคุณกินนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้แล้งๆมามันก็ยังอยู่นะครับมันจะทนกว่าหญ้าใบถั่วมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นสหายกันนะครับมันเป็นสหายกันมันจะอยู่ในดงเดียวกันนะครับมันจะอยู่พื้นที่เดียวกันอันนี้ที่เอามาเนี่ยก็คือข้างบ้านหมดเลยม้าไปกินแล้วก็ เอาขี้มาใส่ในนี้นะครับมามาทำปุ๋ยแล้วทีเนี้ยเม็ดมันก็ติดมานะครับตอนอยู่ในท้องม้ามันไม่สลายนะ มันไม่โดนเอนไซม์ย่อยไปนะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับนี่ก็คือหญ้าเกิดหญ้าอาแฝดแพงโกล่านะครับนี่นะอ่า ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยหน้าแล้งก็จะยังมีอยู่นะครับสมมุติว่าคุณมีพื้นที่นะครับเป็นเนินแล้วก็น้ำไม่ถึงเนี่ยก็เอาเม็ดพวกนี้ไปหว่านไว้นะครับช่วงหัวฝน แล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็จะแตกนะครับแต่ก่อนที่จะหว่านเนี่ยพยายามไถนะครับไถก่อนรอบนึงก็ได้แล้วก็เอาเม็ดพวกนี้ไปหว่านนะครับเพื่อเปิดช่องให้พวกนี้ขึ้นนะครับอ่ะก็ได้ถ้าปลูกแพงโกล่าไม่ได้นะเพราะว่าแพงโกล่าเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยมันจะต้อง มีการ ปลูกนะครับปลูกในช่วงหัวฝนถ้าอยู่บนเนินแบบนี้นะครับถ้าอยู่บนเนินแบบนี้ปลูกช่วงหัวฝนเนี่ยเอาก้าพันไปย่ำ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 ไถดินเสร็จนะก็ย่ำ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 แล้วทีนี้ให้เทวดาเลี้ยงนะครับก็คือเวลาฝนตกมาเนี่ย มันก็จะตกมาปุ๊บมันก็จะแฉะไปตาม step มันคือตามรอยธงรอยเท้าที่เราย่ำไว้มันก็จะโตขึ้นมาได้แต่ถ้าในแปลงนานะครับมันจะต้องปั่นนะครับในแปลงนาเนี่ยมันจะต้องปั่นแล้วหน้าฝนเนี่ยไม่เหมาะอย่างยิ่งในการที่จะปลูกหญ้าแพงโกล่าในแปลงนานะครับเพราะว่ามันจะท่วมขังแล้วทีเนี้ยมันอดน้ำไม่ได้ หลักการในการปลูกหญ้าแพงโกล่าเนี่ยก็คือ ถ้าปลูกนะครับไม่ควรปลูกหน้าหน้าฝนปลูกในแปลงนาเนี่ยคือปั่นดินเสร็จย่ำแพงโกล่าปุ๊บ ขังน้ำไว้แปดวันแปดคืนนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำแห้งหมดเลยนะครับห้าสิบวันแล้วทีนี้มันจะเกิดไหลแล้วมันจะแตกวิ่งเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นพอครบห้าสิบวันปุ๊บเราน้ำใส่เนี่ยรากมันจะทิ้งลงแล้วตั้งต้นมันก็จะตั้งตั้งนะอ่ะมันจะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นบนเนินเนี่ยเราไม่ต้องขังน้ำเลยห้าสิบวันเนี่ยเราย่ำอย่างเดียวนะครับเพราะน้ำมันจะไหลลงไหลลงไหลลงอ่ามันก็จะสะดวกอีกแบบนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แล้วก็ลองไปดูใน playlist ของป่วนหญ้าแพงโกล่าว่าผมปลูกหญ้าแพงโกล่าในนานะครับบนเนินนะครับแล้วก็ advance สุดๆก็คือไม่ปั่นดินไม่ทำอะไรเลยนะครับบนนี้ยังปั่นนะให้ดินมันเป็นโคลนแล้วก็ย่ำ แต่ขอบสระเนี่ยไม่ปั่นไม่อะไรเลยนะครับแล้วก็การไถกบเนี่ยไถกบแพงโกล่ามันดีไม่ดีเนี่ยก็ลองไปดูในช่องนะครับผมเปรียบเทียบไว้ให้หมดแล้วนะครับถ้าใช้รถไถไถกบลึกหรือคนย่ำลึก มันไม่ติดนะมันจะต้องอยู่ผิวผิวหน้าดินนะครับถ้าลึกเกินไปนะครับมันจมโคลนเนี่ยมันไม่สามารถแทงต้นขึ้นมาได้มันไม่เจอแสงนะครับมันมันสังเคราะห์แสงไม่ได้มันก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นแหละเวลาทำในแปลงนาเขาแค่แค่ไม้ฟาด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 แปะแปะให้ติดผิวโคลนนะครับแล้วก็ปล่อยมันตั้งต้นให้รากมันแทงอันนี้คือเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองเข้าไปดูใน playlist นะครับของป่วนหญ้าแพงโกล่าแล้วกันคุณจะได้ความรู้นะครับแล้วก็ใครที่ดึงน้ำน้ำมาใช้ได้แบบน้ำธรรมชาติมาใช้ได้ก็ทำการลักน้ำไปเลยนะครับในช่องก็มีให้ทุกขั้นตอนละเอียดนะครับก็คือผมก็ทำแบบไล่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แก้เหตุการณ์นะครับบางอย่างที่เราโง่คือเราไม่รู้แหละใช่ไหมเราเราเราทำเองเราก็จะเจอแล้วเฮ้ยเราอยากได้แบบนี้เราลองแก้ดูระดับน้ำเราแก้ยังไงเราจะวิ่งยังไงวางท่อยังไงนะครับเล่นกับมันนั่นแหละเป็นองค์ความรู้ไปนะครับก็จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยละใครพื้นที่ใครสะดวกเหมือนผมเนี่ยรับรอง ฟรีนะครับฟรีพลังงานแน่นอนนะครับไม่ต้องใช้ปั๊มไม่ต้องใช้น้ำมันโอเคนะครับสำหรับใครจะปลูกหญ้าแล้วก็ใครที่ถามมาว่าหญ้าอะไรกินได้บ้างมันมีเยอะมากที่ม้ากินได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าเส้นเล็กนะครับแล้วก็ถ้าตามธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นหญ้าระยะสั้นก็คือจะเกิดขึ้นในช่วงของช่วงหัวฝนนะครับแต่ถ้าแนะนำจริงๆเนี่ยนะครับในการปลูกแล้วได้ผลผลิตดีๆหน่อยก็น่าจะเป็นแฝดแพงโกล่าตัวนั้นนะครับอ่าไอตัวเนี้ยดีนะครับเพราะว่าแรงๆมามันก็ยังอยู่ผมจะเดินไปทางนี้ก็ไม่ได้แตนอยู่ไหนวะ อ๋อแตนอยู่นู่น อยู่ไหน <laughs> เสียวๆเหมือนกันมันยังมีตัวอยู่เห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับไอเนี้ยก็คือเนี่ยคือแฝดแพงโกล่านะครับอ่า เนี่ยมันจะปิดหน้าดินไปงี้นะครับแต่ถามว่าตัดให้ให้ม้ากินได้ไหมตัดให้ได้ตลอดเลยนะครับมันเจอน้ำค้างมันก็แตกแล้วนะไอเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันมันอึดอึดทนมากเพราะมันเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับอ่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะปลูกแพงโกล่าก็ตัดข้างบ้านก็มีแต่อันนี้แหละนะครับถ้าดูในคลิปเก่าๆเนี่ยจะเห็นนะครับว่าสนามข้างบ้านเนี่ยผมตัดแต่หญ้าตัวนี้ให้นะครับไม่มีแพงโกล่านะเดิมแรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวนึกคลิป หัวโจทย์ได้แล้วเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับผมลงไปในนั้นแล้วแล้วก็ผมคิดได้นะครับแล้วก็ลืมลืมเอามือถือลงไปนะครับเพิ่งไปเอามาฝนตกนี้แหละโอเคนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้ากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากนั่งดูโฆษณาด้วยจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับหยุดโม้เพียงเท่านี้แหละฝนมาแล้วรีบเก็บหญ้าก่อน